เนี่ยวัดถ้ำแสงธรรมมะเนี่ย อันนี้เด้อข่อยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่อยู่ที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นข่อยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่วัดไพวัดถ้ำแสงธรรมแล้วก็ลูกศิษย์วัดพญานาค วัดถ้ำแสงธรรมเนี่ยข่อยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มาสิบสองปี เข้าปีที่สิบสามวัดพญานาคเจ็ดปี เข้าปีที่แปดเนี่ยปู่เฮ็ดไว้สวยนะคะ เพราะว่าจะเป็นวิวภูเขานะคะ เบิ่งข่อยสิให้เบิ่งนะเห็นบ่ข่อยอยู่เทิงภูโอ้ลมอากาศดียามหนาววิวจังสิสวยจ้ะเพราะว่านี่เป็นยามยามแล้งเนาะเป็นวัดที่สวยมากเลยนะวัดหลวงปู่อะหลวงปู่ใจดีใจดีเด้หลวงปู่เมตตาเมตตาข่อยเด้เนี่ยอันนั้นข้างบนน่ะศาลาน่ะขึ้นไปกับพระพุทธบาทรอยพระพุทธบาทเนี่ยอันนี้เป็นชูชกพระเจ้าเบิ่งเป็นชูชกนั่นน่ะกินนารีเพิ่นเอิ้นกินนารีบ่ผู้ชายเนี่ยก็คุณช้างอ่ะอุ้ยไม่ใช่ชูชก คุณช้างกับอีหยังบุเนี่ยเพิ่นอยู่นำกันหลวงปู่ก็ให้สันได้เนี่ยโอ้ยคือบ่ดังข่อยคือพี่เส้นวะเนี่ยเนี่ยหลวงปู่ก็เฮ็ดยามเด็กน้อยมาเด็กน้อยก็จะบ่เบื่อเนี่ยอันนี้มนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวนี่อันนี้ก็เป็นคิงของหลวงปู่ว่าคนโบราณก่อนจะมาพัฒนาเป็นมนุษย์เนี่ยอันนี้ก็มีมีกบ อันนี้ก็หยอดหยอดเหรียญทำบุญได้เนี่ยเห็นไหมมีกบแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นนกยูงไหมเวลาเนี่ยหลวงปู่ก็จะมีน้ำตก อันนี้มันเย็นแล้วหลวงปู่ไม่เปิดข่อยมากราบหลวงปู่ทุกเดือนแหละถ้าข่อยอยู่ไทยข่อยก็จะมากราบเนี่ยมีสวยสวยเลยนะเจ้าบึงเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคอยถวายได้นี่เชิญใส่บาตรเณรน้อยนี่ไปอุ้ยพี่เณรใส่หมวก <laughs> หลวงปู่เฮ็ดรวยรวยรวยนะคะไหมเนี่ยหลวงปู่จะทำให้ที่นั่งเล่น นั่งดีทั้งนี้บ่ฮ้อนได้เย็นเด้เชิญใส่บาตรกุมารทองเนี่ยคนแก่เลี้ยงลูกหลานหลวงปู่เนี่ยเพิ่นจะมีแจกทุนการศึกษาเด็กแล้วโรงเรียนหลวงปู่เพิ่นจะเฮ็ดได้เพิ่นได้สร้างนั่นสร้างนี่หลายหลายเด้หลวงปู่เพิ่นมีเมตตาเด้เพิ่นบ่ธรรมดาเด้ โอ้ยมือหนาจ้ะ มือหนาเดี๋ยวข่อยจะมาเอาแต่ข่อยมาไม่ข่อยจะมาเอานี่หลวงปู่ไปทำความสะอาดให้ เมื่อกี้ข่อยเพิ่งทำความสะอาดที่เป็น สำหรับพวกแก้วน้ำที่ไม่กี่ฝุ่นที่ยังที่ถวายพระข่อยเพิ่งไปทำ เรียบร้อยขออนุญาตหลวงปู่แล้วก็ไปทำ โอ้ย พระพิฆเนศ อันนี้นกขุม อืมองค์ปู่ มนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวอันนี้พญานาคมหาโชค เชิญทำบุญกับพญานกเทวดานกหัสดีลิงเนี่ยเนี่ยนกหัสดีลิง ฮะผู้ใดว่าเคยเห็น เนี่ยนกหัสดีลิง มีงวงเป็นช้างเหมือนงวงช้างเลย ฮะ เห็นบัวแต่ว่าหนาอันนี้คล้ายๆคล้ายๆสิง บวกหงบวกนกบอกไม่ถูก เนี่ยอันนี้หลวงปู่ก็จะเฮ็ดไว้ให้นั่งพร้อม มีเก้าอี้นั่ง อันนี้ก็จะเป็นเป็นท่านเต่า พญาเต่า มีคนแก่อยู่บนนี้ด้วย เนี่ยแหละปัจจัยในหลวงปู่ก็มาสร้าง นั่นสร้างนี่แหละหลวงปู่ก็เอาไป ไปสร้างวัดให้ทุนการศึกษาเด็กหลวงปู่ให้ทุกเดือน หลวงปู่เพิ่นมีเมตตาหลาย หลวงปู่น่ะอยากให้คนมาวัดหลวงปู่ว่าบ่ต้องมาหาหลวงปู่ดอกมาวัดนี่แหละหลวงปู่อยากให้มาจั่งซี้ โอ้ หลวงปู่เฮ็ดดีดีหมู่เจ้าเบิ่งวิว อันนี้หลวงปู่เพิ่นสร้างทันได้เสร็จ เนี่ย หลวงปู่ก็สร้างต่อมันจะมีอีกขันแต่ว่าข่อยบ่ได้ขึ้นไปนะหมู่เจ้าเบิ่งเห็นบ่ มีวิวภูอ่ะอันนี้ต้นลำไยนะคะ ผู้ใดมาช่วงหน้าลำไยออกได้มาซื้อลำไยเพิ่นขายถูกอยู่เด้ เป็นถ้ำหินหมดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวขอสิพาไปดู ข้างบนน่ะสวย แต่ว่าข่อยขี้คร้านย่างขึ้นไป อันนี้ท่านช้าง เนี่ยลูกหลานมีที่เล่นหลวงปู่เฮ็ดแนวกันบ่ต้องห่วงว่าลูกหลานจะตกเพราะหลวงปู่เฮ็ดเซฟหมดเด็กน้อยมาได้ หลวงปู่ทำ safety ให้ไม่ต้องกลัวว่ามีเด็กมาเด็กจะตก ของเจ้ามันเป็นภูเขาหินปูน เพราะว่าอยู่ขึ้นข้างบน ทางทางไปนมัสการรอยพระพุทธบาท หลวงปู่ก็จะให้ขึ้นมาทางนี้ข่อยเฮ็ดกล้องเร็วบ่บุ อันนี้พระพุทธบาทจำลองสิอยู่ซันนี่แต่ว่าอันของจริงอยู่อยู่ข้างบนเบิ่งคนสิพาไป อันอันจริงอยู่นู่นนี่นะนู่นอยู่บนศาลานู่นน่ะ อัน อัน อันสำรองเนี่ยคือแบบหลวงปู่เฮ็ดไว้ว่าเพราะว่าบางคนน่ะเพิ่นก็จะเดินบ่ไหวแม่นบ่ หลวงปู่ก็เลย เดี๋ยวขอถอดรองเท้าก่อน หลวงปู่ก็เลยเฮ็ดให้อัน มากราบนี่ สำหรับคนที่แบบเดินไม่ไหวอ่ะ เนี่ย หลวงปู่ก็จะเฮ็ดมากราบนี่ สำหรับใครที่เดินไม่ไหวนะใครที่เดินไหวก็แข้งขาดีซึ่งจะมีจุดที่พักเป็นระยะระยะ หลวงปู่จะทำไว้ให้สวยมาก อืม จะขึ้นไปอีกสองร้อยกว่าขั้นไหม เบิ่งจังซี่คือบ่สูงเด้สูงเด้ ขึ้นไป นี่แหละ ขึ้นไปได้ชมได้ เอาให้ดูแค่นี้ก่อนเด้อ